ตอนนี้ผมกำลังเดินทางไประนองครับผมนี่ บังมาส่งครับวันนี้ จองรถไปเรียบร้อยแล้วครับ บังขอบคุณหมาครับ
ครับผมครับมาเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ไป
บังมา
เอ้ย ไป ไปซื้อกันเลย
หน่วยใส่มานิดแล้วบังขอบคุณครับ
ครับผมไม่เลยครับผมครับ
ครับขอบคุณหมาครับบัง
ครับผมมาเลยครับโชคดีครับ
<laughs> นี่ครับบังอุตส่าห์มาส่งครับ
ครับเดินทางโชคดีครับผม
ครับขับรถดีๆนะบังนะ
ครับ ครับผมไม่เลยครับ
ได้รถกันนั่นกลางค่ำกลางคืน
ครับมาเลยเลยโชคดีครับ
ครับครับ
ครับผม
ตอนนี้เวลา 1:20 น.ผมอยู่ที่ปั๊มปตท.ท่าช้างครับผมทำไมถึงเรียกว่าท่าช้างรู้ไหมครับผม นี่เดี๋ยวผมจะพาไปดู <laughs> นี่ท่าช้างครับ ผมอยู่ปตท.ท่าช้างแล้วตอนนี้ผมมารอรถทัวร์เพื่อที่ว่าจะขึ้นรถทัวร์ไประนองนะครับ ไปครับผมติดตามผมไปได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหนก็แบบ ติดตามไว้นะครับผมนะเดี๋ยวมาใหม่ไปหาอะไรกินก่อนครับ แวะกินข้าวมันไก่ครับนี่ร้านนี้เลย 20:40 น.แวะกินข้าวก่อนครับ หิวครับผมซื้อข้าวมันไก่มากล่องหนึ่งครับ60 บาทครับผมพี่เขาแถมอันนี้มาให้ผมด้วย <laughs> ไก่กรอบบอกเขาบอกว่าแถมไปให้ลองกินดูวะขอบคุณมากๆเลยนะครับเจ้าของร้าน โอ้ยมีช้อนไหมนอมีช้อนเขาก็ให้มาดูครับ ข้าว60 บาทอู้เยอะมากเลยครับทุกคน เยอะมากเลยครับ ข้าวมันไก่ต้องราดน้ำจิ้มอยู่แล้วนี่ซอสดำครับ ราดไปแบบนี้เลยครับ แล้วก็นี่ครับผม สำคัญมากครับผมอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่อันนี้ครับผมจะรีวิวตามความจริงไปเลยครับ อร่อยก็บอกว่าอร่อยนะครับ นี่น้ำจิ้มหวานด้วยนิดนึง ผมใส่ทุกอย่าง ที่อยู่ในนี้ ได้แล้วได้แล้วนี่ช้อน มาครับ กินกันข้าวกันเลยครับ ขออนุญาตถอดหมวกดีกว่านะครับ โล่งหัวหน่อย <laughs> นี่ อร่อยมากเลยครับ อร่อยจริง นี่ไก่กรอบ ไก่กรอบมันอร่อย อย่างนี้ซัดไม่เหลือครับผมมาหิวๆด้วยครับผมเหนื่อยๆด้วย ขึ้นรถได้นอนเลยทุกคน โอเคครับกินข้าวครับ ข้าวนี่แบบนุ่มแบบอร่อยอะ ไม่มีดิบ ไม่มีดิบไม่มีอะไรเลยครับผม แล้วก็ ไก่ ไม่เหม็นสาบเลยครับผมแล้วก็ราดกับน้ำจิ้ม3อย่างรวมกันคือแบบเข้ากันแบบลงตัวมากครับผม สุดยอดครับ ข้าวคือแบบดีเลยกินเปล่าๆก็อร่อยข้าว อร่อยจริง นี่ครับตาเขาแถมมาให้ด้วยครับเป็นไก่กรอบ กรอบอร่อย ดี สุดอะ สุดยอด โอเคครับผมขอตัวกินข้าวก่อนครับผม เวลา 19:45 ผมกินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หมดครับผมแล้วก็เหลือไก่ข้อห่อไว้กินดึกๆครับผมเบอร์ที่เหนื่อย ใส่ถุงไว้ก่อนครับรัดไว้ นี่ครับเก็บไว้กินได้ครับผมเวลาหิวๆนี่ ไปครับไปหาน้ำกินไม่มีน้ำกินแล้วเนี่ย โอ้ อิ่ม ให้โคตรเยอะ ไปทุกคน ไปหาน้ำกินดีกว่า ครับได้น้ำมากินแล้ว ไปครับเดินไปต่อ เห็นผมโทรไปหาเขาเขาบอกว่าให้ไปรอ ข้างๆกับปตท.ท่าช้างที่เขามีเต็นท์รถอยู่นะครับผมก็จะเดินไปนะครับพี่ <laughs> เนี่ย โอ้โหช้างสวัสดีครับปตท.ท่าช้าง ไปครับ ไปหน้าเต็นท์รถมาแล้วผมแต่ว่ามันไม่มีที่นั่งเลยครับผมมันเป็นริมถนนเลยแล้วก็ผมก็เลยมานั่งอยู่หน้าเซเว่นครับตอนนี้ก็ได้แต่รอให้รถมานะครับนะ โอเคครับทุกคน
ตอนนี้
ครับ วิษณุดวงทิพย์ครับ วิษณุดวงทิพย์มันไม่ไป
วิษณุนะ
ครับ
ขึ้นเลย ฝ่ามือเลยครับ
นั่งเข้ามือนะ ขึ้นรถแล้วครับ ถึงแล้วครับลาดกูด จังหวัดระนอง ตี 4:15 นาที นี่ครับผมอยู่ที่สามแยกลาดกูดแล้วครับผม ตอนนี้กำลังรอ รถมารับอยู่ครับผม โอ้ นานเหมือนกันนะครับผมเดินทางมาจาก ไอ หาดใหญ่ ท่าช้าง แล้วก็เดินทางมาเรื่อยๆเรื่อยๆจอดแค่ครั้งเดียวครับผม นี่ตอนนี้ผมก็ถึงแล้วครับผม เดี๋ยวเดินทางไป ที่พักของผมกันเลยครับ ไป ถึงแล้วครับระนองนี่ครับผมบ้านที่เช่าไว้ที่ระนองก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่กับลูกสาวคนสวยกับน้องชานม ถึงแล้วไปเข้าบ้านครับผมเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปในบ้านสีเขียวเหมือนพระอินทร์หน่อยครับผมนี่ครับนี่ประมาณนี้นะครับผมนะ ทำงานครับทุกคน นี่ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศหลังบ้านดีกว่านี่ โอ้ ดูครับผมบรรยากาศหลังบ้านสบายไหม สบายสุดๆกันเลย คิดถึงน้องแค่น้องบายเจอกันวิดีโอหน้าครับผม